คนไข้ทุกคนที่มารับบริการนะคะ จะผ่านการซักประวัติว่ามีประวัติสูบบุหรี่ดื่มเหล้าไหมนะคะ ถ้าพบว่าสูบบุหรี่แล้วเนี่ยเราก็จะแนะนำให้เลิกบุหรี่ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการบำบัดช่วยเลิก คนส่วนใหญ่ที่สูบบุหรี่ก็เลิกบุหรี่ได้สำเร็จนะคะ ตั้งแต่ดำเนินคลินิกมานะคะ ก็ 634 รายค่ะ เลิกได้ประมาณ 130 รายนะคะ ก็คิดเป็นอัตราสำเร็จประมาณ 20% สำหรับบทบาทของเภสัชกรนะคะ ซึ่ง ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดของเรานะคะ จริงๆแล้วโดยบทบาทเนี่ยถ้าคนข้างนอกจะมองว่าเภสัชจ่ายยาอย่างเดียว แต่ของเราไม่ใช่ตรงนั้นนะคะ คือเราทำบทบาทในเชิงรุกด้วย ก็คือรณรงค์ลดละเลิกบุหรี่ในชุมชนนะคะ ซึ่งรณรงค์ทุกชุมชนนะคะ ในเขตเทศบาลทั้ง 20 ชุมชนนะคะ แล้วก็พัฒนาศักยภาพภาคีเครือข่ายของเราก็คือตัวอสมนะคะ แกนนำชุมชน ครูโรงเรียนนะคะ ซึ่งเป็นครูอนามัย แล้วก็มีแกนนำเยาวชนที่จะเป็นภาคีช่วยเรานะคะรณรงค์ในชุมชน แล้วก็คัดกรองผู้ที่สูบบุหรี่นะคะ เพื่อส่งเข้าสู่ระบบการช่วยเลิกบุหรี่ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดของเรานะคะ การดำเนินงานเชิงรุกอีกอย่างในชุมชนก็คือเราจะมีแกนนำอสมนะคะ ซึ่ง จะมีตัวแทนชุมชนละ2คนนะคะ ที่กระจายอยู่ทุกชุมชนเลย เขาก็จะทำหน้าที่ช่วยคัดกรองนะคะ คนที่สูบบุหรี่นะคะ หรือว่าญาติๆหรือแม้กระทั่งตัวอสมเองที่จะต้องการ ที่เราพยายามที่จะผลักดันให้เขาเลิกบุหรี่เพื่อเป็นต้นแบบที่ดีในชุมชนนะคะ รวมทั้งชักชวนคนที่สูบบุหรี่ในชุมชนมารับบริการที่ศูนย์แพทย์เราด้วยนะคะ ซึ่งก็เอาจริงๆไม่ได้ง่ายนะคะ เพราะว่ามันเป็นชุมชนเมืองนะคะ กว่าที่คนคนหนึงจะยอมไว้ใจอสม แล้วก็อสมพามาได้เนี่ย แต่ชุมชนของเราปีที่ผ่านมาก็ถือว่าทำได้สำเร็จระดับหนึ่งก็คืออสม1คนเนี่ยสามารถชวนเลิกบุหรี่ได้อย่างน้อย1คนนะคะ ในส่วนของการตั้งรับที่คลินิกเลิกบุหรี่ที่ของเรานะคะ ก็จะ บูรณาการกับการตรวจรักษาโรคทั่วไปปกติเลยนะคะ ก็คือคนไข้ทุกคนที่มารับบริการนะคะ จะผ่านการซักประวัติโดยพยาบาลวิชาชีพนะคะ ที่โต๊ะซักประวัติว่ามีประวัติสูบบุหรี่ดื่มเหล้าไหมนะคะ แล้วก็ถ้าพบว่าสูบบุหรี่แล้วเนี่ยเพื่อพอคนไข้ตรวจเสร็จมารับยาที่ห้องยานะคะ เราก็จะแนะนำให้เลิกบุหรี่ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการบำบัดช่วยเลิกไปเลยนะคะ อาจจะเป็นด้วยทักษะที่เรามีทักษะในการให้คำแนะนำนะคะ ก็คือส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ที่สูบบุหรี่ก็จะค่อนข้างเชื่อแล้วก็ทำตามที่เราแนะนำอะค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เลิกบุหรี่ได้สำเร็จนะคะ ตัวเลขปัจจุบันนะคะ ตอนนี้ยอด ที่ตั้งแต่ดำเนินคลินิกมานะคะ ตั้งแต่ปี 2558 นะคะ ก็ 634 รายค่ะ เลิกได้ประมาณ 130 รายนะคะ ก็คิดเป็นอัตราสำเร็จประมาณ 20% 20.12% ประมาณนี้ค่ะ ก็นอกจากการประเมินเรื่องของผลความสำเร็จในการเลิกบุหรี่นะคะ เรายังมีการประเมินความพึงพอใจ แล้วก็ประเมินคุณภาพชีวิตของผู้ที่รับบริการเลิกบุหรี่ด้วยนะคะ ซึ่งผลก็ออกมาค่อนข้างดีนะคะ ผู้ป่วยพึงพอใจมาก แล้วก็คุณภาพชีวิตโดยรวมทุกด้านดีขึ้นทุกด้านนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็จะสุ่มผู้รับบริการประมาณ ปีละ 30 คนอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะฝากด้วยว่าภาคีเครือข่ายหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยให้เขา เลิกบุหรี่ได้นะคะ ก็คือเภสัชกรนะคะ เพราะว่าเรามีบทบาทสำคัญในเรื่องของการใช้ยาช่วย ซึ่งโดยปกติแล้วถ้าการเลิกโดยการให้คำปรึกษาอย่างเดียวเนี่ยผลสำเร็จอาจจะน้อยกว่า ถ้าเราใช้ยาช่วยด้วยเนี่ย เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จจะมากขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือสิ่งสำคัญก็คือการเข้าถึงแล้วก็เข้าใจผู้ที่สูบบุหรี่ด้วยค่ะ เราจะไม่เบลมเขาว่าเป็นคนไม่ดีหรือเป็นคนเป็นผู้ร้ายอย่างเงี้ยค่ะ เราจะให้กำลังใจว่า เราสามารถที่จะกลับมาเป็นคนที่เข้มแข็งได้ด้วยตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งสิ่งเสพติดใดๆ แล้วก็เขาจะมีสุขภาพชีวิต มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น หลังจากที่เขาเลิกบุหรี่ได้สำเร็จค่ะ เราก็พร้อมจะให้คำปรึกษา ตลอดเวลาที่เขาต้องการค่ะ